มุมแดงขุนศึกเกียรติเจริญชัยพบกับมุมน้ำเงินจากประเทศสวีเดนอเล็กซานเดอร์เวลิน
อาวุธแรงแน่ครับ เอาสถานการณ์น่าจะไม่ครบกำหนดครับแต่ว่าเผด็จศึกใครเดี๋ยวติดตามครับ
แข้งขวาของขุนศึกก็ไม่เบาครับ
อ่าสายตาห้ามหลบคู่ต่อสู้ครับ
โอ้โหครับขุนศึก
นั่นแหละครับ
โอ
อ้าวถีบห้น้าอีก
ย
ไม่ธรรมดาแน่ครับ เอาละครับบวกแล้ว
เจอโจทย์ไม่ ไม่หมูครับ
โอ้โหซ้ายหน้า อ้าว
โอ้โหอย่าไปติดมุมครับอย่าไปติดมุม
อ้าวอ้าว โอ้ย
โอ้ ย
สวนโครมเดียวครับแม่
โอ้โห
เวลาที่เหลือยังพอมีเคาะชายโครง
อาวุธหนักอาวุธแรงครับ แหมต้องว่า
นี่ครับมวยสามยกมันสนุกแบบนี้เลยครับไม่ต้องเคลียร์ไปเคลียร์มาครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิง
วางขวาครับอุ้ยต้องระวังหมัดครับ แหมเห็นหมัดมันเห็นระเบิดนะครับเมื่อสักครู่
โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นนักมวยหญิงแล้วครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหนึ่งคู่ครับสนุกสนานครับสาวสิงห์สอโสภิต นี่ครับภาพช้าๆชัดๆครับดูครับ รอดักรอสวนครับนิ่งๆครับไม่รีบไม่ร้อนครับ พอคู่ต่อสู้หลวมทีเดียวครับป้องเดียวครับแม่ หล่นทั้งยืนครับยักษ์จากสวีเดนแล้วหลังจากนั้นครับ
เอาคืนเลยละครับยกนี้อเล็กซานเดอร์เวลินโอ้โห
อ้าว เอาละครับต้องขยันต่อยครับถ้าไปรอเตะนี่เราเก๋ากว่าครับโอ้ยเกือบก้านคอครับแม่ยกสองใจมันนิ่งโอ้ย เสียงหลังเท้ากระทบชายโครงครับ
สองสามฉาดครับเวลินนี่ของทางด้านขุนศึกหนักขนาดไหนโอ้ย
อ่า รีไว้คว้ารางวัลแจกแล้วครับแบบนี้
ไม่พอครับ ซ้ายเข้าลำตัว
อ้าวครับฮุกซ้ายเข้าเหมือนกันครับ อาวุธใช้ได้เลยนะครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับ
มีเชิญชวนครับอเล็กซานเดอร์เวลิน
โอ้โห อ้าวครับฮุกขวาครับไม่แล้วครับ เวริน
หาจังหวะอยู่ครับโอ้โหแข้งขวาครับอยู่ที่เวที
มายกซ้ายขึ้นเก็บไม่ทันแก
ขุนศึก โอ้โห
โอ้โห แข้งขวาไม่ทันครับ เร็วนิ่งมากหมัดใช้ได้นะครับต่อยก็มีอาการเหมือนกันครับทางด้านขุนศึกแต่ว่านี่ครับแข้งโอ้โหลูกนี้เต็มก้านคอครับ แข็งแกร่งใช้ได้ครับดูครับนี่ครับครอสซ้ายโดนแกว่งเหมือนกันครับขุนศึก แต่อาศัยความนิ่งครับดูครับ โยกแล้วฮุกซ้ายแต่ว่าแข้งนี่แหละครับโอ้โหเพี้ยพี่เพี้ยครับ เล่นเอาตัวชาครับดูครับดู
ต้องแม่นนิดนึงครับโอ้โหแต่ดูครับ โอ้โหฝีมือ
ฝากไว้เต็มๆเลยครับไหม้ไปหมดแล้วนะครับอือหือหนึ่งวันก่อนครับ นั่นแหละครับดูครับโดนแต่ละเม็ดอ้าวเสี่ยงอย่างเดียว นี่ครับ ถ้าร่างกาย
ชอบลองครับ ลองนั่นแหละครับเข้ามาก็ต้องโดน
จับแถบซ้ายลำตัวของเวลินหน่อยครับ ใครที่ชอบรับประทานสเต็กซี่โครงครับนี่แหละครับแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจท่านรองครับทางด้านของนักมวยจากสวีเดนโอ้โหโดนแต่ละดอกครับ มาติดชายโครงล้วนๆเลยครับแข้งของขุนศึก
นี่ก็พยายามต่อยลำตัวขุนศึกนะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่จริงๆครับโดนแข้งขวาจนงอมพระรามเลยครับ
Muay Thai Super Champ